อาจารย์แนะนำอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องสุดท้ายนั้นสำหรับคนที่มีความสามารถทีมที่มีความสามารถยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เข้ามากลายเป็นสิบทีมสุดท้าย ขอเรียนให้ทราบนะคะ ถ้าหากว่าทีมไหนก็แล้วแต่ฟันฝ่าเข้ามาจนกระทั่งถึงสิบทีมสุดท้าย ไม่ว่าจะได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัล ขอเรียนให้ทราบว่าพวกหนูนั้นยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การให้คะแนน หรือว่าวิธีการทำงานต่างๆนี่นะคะ ต้องมีหลายขั้นตอนมาถึงสิบได้เนี่ยนะคะ เก่งยอดเยี่ยมแล้วล่ะ ในกรณีนี้ก็คือวันที่สิบสาม วันสุดท้ายไงคะนะคะ พวกหนูทั้งหลายนั้นจำเป็นจะต้องมีการเตรียมตัวเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเลย แล้วก็คิดอยู่ก่อนเลยว่าพวกหนูนั้นจะมีโอกาสที่จะชนะเข้ามาเป็นสิบทีมสุดท้าย นั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะ หนูก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ พอถึงวันที่สิบสามก็เตรียมตัว แล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวเตรียมทีมกันมาให้ดีเลย แต่ถ้าหากว่ามาเตรียมกันวันที่สิบสองเพื่อที่จะมาทำการให้ได้ชนะวันที่สิบสามเห็นทีจะไม่ทันค่ะนะคะ ต้องเตรียมกันมาก่อนเลย ทั้งนี้ก็เพราะว่าเวลาที่จะให้แต่ละทีมมีโอกาสที่จะมาอธิบายทั้งหมดคอนเซ็ปต์ของการทำโครงการทั้งโครงการของหนูมาเนี่ยนะคะ ให้ระยะเวลาแค่สิบนาที สิบนาทีนี้ต้องอธิบายให้ได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ว่าแล้วก็ต้องหยุด พอหยุดแล้วหมดเวลาแล้วนี่นะสิบนาที มีเวลาอีกห้านาทีที่จะต้องตอบคำถาม คณะกรรมการจะถามคำถามกลุ่มละสองคำถามนะคะ ขอบอกว่าเตรียมตัวมาให้ดี เวลาที่จะรายงานให้ได้สิบนาทีนั้น มีการเตรียมกันมาซ้อมกันมาให้ดีเลยทีเดียว ถึงเวลาสิบนาทีปั๊บหยุด แล้วเวลาที่ถามคำถามเนี่ย ให้ลองคิดก่อนว่าเขาจะถามว่าอะไร เรื่องของพอเพียง เรื่องของความยั่งยืน เรื่องของการที่บุคคลต่างๆจะมีส่วนร่วม พอเขาถามปั๊บ อย่าทำท่าอึกอักตอบไม่ได้ หรือมีการเกี่ยงกัน เธอสิตอบ ฉันสิตอบนะคะ เห็นทีว่าจะต้องมีการเตรียมกันว่าใครจะตอบ ตั้งสติให้ดี รีบฟังคำถามให้ดีแล้วก็ตอบนะคะ ตอบให้ได้ภายในเวลาห้านาที แล้วก็เห็นทีว่าทำได้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ หนูก็จะเป็นทีมที่ชนะค่ะ ปีนี้เป็นปีพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทีมไหนชนะทั้งในระดับภาค ในระดับประเทศ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีการบอกว่าได้รางวัลอะไรเอาไปเลย สมัยก่อนนั้นใช้วิธีการบอกว่าถ้าหากว่าชนะอันไหนแล้วก็ได้รางวัลสูงสุดให้เฉพาะอันนั้น แต่ทว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ ถ้าหากว่าชนะ ระดับสูงสุดในขณะเดียวกันชนะระดับภาคด้วย เอาเงินไป เอารางวัลไปทั้งสองประการเลย หวังว่าทุกทีมคงจะมีกำลังใจตั้งใจเตรียมตัวให้ดี แล้วก็กลายเป็นผู้ชนะในที่สุดนะคะ ขอให้กำลังใจทุกๆทีมเลยค่ะ